อัปเดตชุดผสม ลูกชายซาอิ้ว กับ แม่ลูกสาวมดตะนอยนะครับ ตอนนี้ไข่ได้ หนึ่งใบแล้วครับ ไข่หนึ่งใบแล้วนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับราคาเบาๆอันนี้ชุดความหวังชุดหนึ่งแม่เป็นลูกสาวมดตะนอยสามเอี่ยวนะพ่อเป็นลูกชายซาอิ้ว ทับทิมแดงครับมณีแดงเพชรดำของ ชัยสงครามฟาร์มนะครับนี่ชุดหนึ่งชุดความหวัง พ่อนี้เป็นใจลูกสวยครับเก่ง พ่อนี้เก่งครับ มาดูอีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้เป็นลูกชาย ดำลือลั่นครับชุดนี้มีผลงานแล้วลูกค้า ส่งข่าวกลับมาว่า ให้ผสมอีกครับ เป็นลูกชายดำลือลั่นดำเจาะเกาะสามเอี่ยวกับ ลูกสาวเทากองบิน ยอดมงคลขาวล้านนะครับ ตอนนี้ก็ไข่ได้หนึ่งใบแล้วครับสนใจก็ทักมาจองได้นะครับราคาเบาๆ ชุดนี้มีผลงานแล้วนะครับส่งลูกเข้าไป ถ้าใครสนใจชุด ห้าหกเดือนก็ทักมานะครับตอนนี้ เหลืออยู่ สามตัวนะครับ ผู้สอง เมียหนึ่งนะครับ ใครไม่อยากรอนานเอาไปก็ ชำไว้ไม่นานนะครับ ก็ใช้การได้แล้วนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสวยๆ ห้าหกเดือนครับรอยดีครับรอยชนไม่ต่ำกว่าสองเจ็ดสองแปดแน่นอนครับสามตัวนี้ครับ สวยๆครับลูก ดำลือลั่นดำเจาะเกาะกับลูกสาวเทากองบินนะครับยอดมงคลขาวล้าน ราคาเบาๆสนใจทักมาได้นะครับ ส่วนอีกตัวนั้นแดงๆนั้นเป็นพม่านะครับ พ่อเป็นดาวทอง แม่เป็น แม่เป็น ปลาลูกปลาแมนนะครับปลาแมน ปลาแมนหยกคีรีนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาเบาๆ ทักมาคุยกัน ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด อีกตัวหนึ่งเป็นลูกสาวของรอยเล็กครับ แล้วอันนั้นก็ สนใจก็ทักมานะครับรอยเล็กเป็นลูกสาวของ อัศวินดำ เกรียงไกรแท็กเตอร์นะครับ กับ แม่ลูกสาวมดตะนอยครับ ตัวนั้นเป็นลูกชายของ ขุนไกรนะครับ ขุนไกร กับลูกสาวมดตะนอยนะครับ ตัวผู้ใหญ่ ลอยโตครับสามโล สนใจก็ทักมาได้นะครับ ปั้มดูแล้ว ตอนนี้ปล่อยอยู่ครับ ไม่มีเวลาเลี้ยง ลอยโต อัปเดตให้ชมนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ส่วนข้างนอกก็ กำลังฟักอยู่นะครับ อันนี้มีเจ็ดใบนะครับ สาวทอกองบิน กับลูกชายสายอยู่ อันนี้ก็กำลังฟักอีก ครับ อันนี้ สิบกว่าใบ สนใจทักมาครับ ราคาเบาๆ แบ่งปันกันไปพัฒนาครับ